เป็นที่พึ่งให้กับคนได้ รู้สึกมีความสุขค่ะที่ อ่า เราได้มาอยู่ในจุดตรงนี้ แล้วก็มีโอกาสได้ร่ำเรียนอ่านเขียน แล้วก็ อ่า ได้มาอยู่ในจุดที่ อ่า ผู้รู้ทั้งหลายเขาได้อยู่กัน ก็ทำให้เราเวลาลงไปหาความรู้ ทำความรู้ หรือสร้างความเข้าใจอะไร เราจะมีหลักเกณฑ์ เราจะมีหลักเกณฑ์ว่าเราจะต้อง ต้องทำอะไรบ้าง ต้องถามอะไร ต้องเรียนรู้อะไร และสิ่งที่เรายังไม่รู้เราก็ศึกษาเพิ่มเติม อ่า จากช่องทางต่างๆที่มี อ่า โครงการการอบรมคุณธรรมจริยธรรมเนาะ อ่า โครงการการอบรม อ่า ในมิติมุมมองต่างๆ อะไรกันเนี่ยค่ะ อ่า มันก็เลยทำให้เราเกิดความ เกิดความเข้าใจ แล้วก็รู้สึก รู้สึกดีใจตนเองที่ว่า อ่า พ่อได้สอนให้เราร่ำเรียนอ่านเขียน ให้ต่อสู้ดิ้นรน และเราเองเราก็เดินมา แล้วก็จำภาพที่พ่อมาหานะคะ แล้วก็เอาตังค์มาให้ เอ่อ เอามาให้เราไปเรียน แล้วก็เป็นตังค์แค่ สามพัน แต่จะต้องแบ่งกันกับพี่กับน้องเนาะ พี่ก็เรียนน้องก็เรียนเงี้ยค่ะ ก็พี่ก็ได้ สองพัน น้องก็ได้ หนึ่งพัน ซึ่งตัวเราเองเราก็เป็นน้อง เราก็ได้ หนึ่งพัน นะคะ ทีนี้เมื่อเรา เอ่อ เราก็รู้ว่าความยากลำบากของสังคมชุมชนที่จะต้องกว่าจะได้ตรงได้ตังค์ได้อะไรมาเนี่ย มัน มัน มันยากนะคะ มันยาก เพราะว่ารายได้ที่ ที่ ที่ ที่ได้เนี่ย รายได้ที่ ที่เราได้มา มันก็มาจากทำการเกษตร ขายข้าว ขายน้ำ ขายอะไรหลายๆอย่าง คือได้มาซึ่งเงินเพื่อส่งมาให้ลูกเรียนในเมืองเนาะ ส่งมาให้ลูกเรียนในเมือง ให้ลูกได้ตั้งใจร่ำเรียนอ่านเขียนให้ดีให้งามให้อะไร ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็สู้ดิ้นรนกันมา ไม่รู้ว่าโอกาสมันจะเป็นยังไง โอกาสมันจะเป็นของเราไหม เราจะมีโอกาสได้ เอ่อ จบป.ตรีไหม จบป.โทไหม จบป.เอกไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็หลายอย่างนะ ที่เรา ที่ ที่ทำให้เราคิด ที่ทำให้เราต้องคิด เพราะว่าเรา เรามองอนาคตตัวเองไม่ออก แต่ก็เรียนไปเรื่อยๆ ค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ศึกษาไปเรื่อยๆ จนมันจบ เมื่อจบมันก็เออ อ่ะ ทำไมถึงมีช่องทางโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ย นะ เราก็ อ่า ไปตามเส้นทางนั้น เวลาโอกาสมัน มันมอบให้ เวลาโอกาสเขาเกิดขึ้นมา เวลาเขา เขา เขามีช่องทางขึ้นมา เราก็เดินตามเส้นทาง มันก็ทำให้เราสะดวกสบายต่างๆ หลายอย่าง แล้วก็ทำให้เราได้มองอะไรได้ ได้กว้างกว่าเดิม เห็นอะไรได้มากกว่าที่ ที่ ที่เป็นอยู่ รู้อะไรได้มากกว่าที่เป็นอยู่ เข้าใจอะไรได้มากกว่าที่เป็นอยู่ เราก็เลยต้องขอบคุณ อ่า ขอบคุณพ่อ อา ขอบคุณพ่อ ขอบคุณ อ่า เอ๊ะ มันมีแมลงบินเข้าตอนที่เราเข้าประตูอะค่ะ ขอบคุณพ่อ ขอบคุณ อ่า หลาย ๆ คนนะคะ พ่อแม่พี่น้องที่ผลักดันเรามาจน จน ณ ปัจจุบันเราขอบคุณทุกคน ขอบคุณธรรมชาติ ขอบคุณสถานที่ ขอบคุณโอกาส ขอบคุณกาลเวลา ขอบคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ในโลกใบนี้นะคะ ที่มอบโอกาสนั้นให้กับเรา แล้วก็ให้โอกาสนั้นกับเรา เราก็ถึงได้มีโอกาสมา อ่า นั่งอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็ทำหน้าที่ของเรา อย่างน้อยคนก็รู้จักเรามากขึ้น อย่างน้อยเราก็มีอะไรมากกว่าที่มี อย่างน้อยเราก็เป็นอะไรมากกว่าที่เป็น แล้วก็อย่างน้อยเราก็มีความเข้าใจมากกว่าเดิมในสิ่งที่เราเข้าใจมาก่อนแล้ว นี่ก็คือการศึกษาที่ ที่มันมอบให้เราเนาะ ที่เขามอบให้เรา เราก็ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณตัวเองที่ ขอบคุณแขน ขอบคุณขาของเราที่ อ่า เราอดทนเนาะ เราอดทนแล้วก็สู้มาจนถึงทุกวันเนี่ยนะ อดทนมากจริง ๆ อดทนอดกลั้นจริง ๆ เหนื่อยนะคะ เหนื่อยแต่ก็ทำไงได้เนาะ มันก็ต้องสู้อะ เพราะเราเป็นลูกคนจน เรา พ่อแม่เราเด็ดผักหักฟืน ไม่ได้มีอนาคตอะไรมากมาย ไม่ได้เป็นเจ้าขุนมูลนาย พ่อแม่ไม่ได้เป็นราชการเก่าเนาะ มีแต่มาหา มีแต่มาดิ้นรนแสวงหาก่อ ก่อร่างสร้างเนื้อตัวทั้งนั้นนะคะ ฉะนั้นสิ่งเนี้ยมันจึงเป็นความ อ่า ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีทางเลือกและเราก็ต้องเดินไปข้างหน้าก่อน เผื่อมันเป็นโอกาสให้กับเรา แล้วก็เผื่อมันมีโอกาสให้กับเรามากกว่าที่เป็น ฉะนั้นมันจึงไม่ท้อ โรงเรียนได้ ถ้าไม่มีเงินเรียนก็จบ ก็หยุด ก็ไม่ต้อง worry อะไร ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องไปอะไร แต่ไปก่อน ยังไม่รู้เลยว่าชะตามันเป็นยังไง มีแต่ว่าไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เลยไม่เรียน ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เลยไม่ ไม่ทำอนาคต ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์เลย เลยไม่ทำอะไร เวลาของเรามันก็เสียไปเรื่อยๆ ฉะนั้นเราก็เคยอยู่มา มันก็ไม่เคยมีอะ ลองดูซิมันจะมีมาในรูปแบบอื่นๆไหม อะไรไหม ต่างๆไหมอะค่ะ มันก็ทำให้เราได้ ได้มานั่งอยู่ในจุดตรงนี้ จากที่เราเดินมา เราจึงขอบคุณ จึงกล่าวคำว่าขอบคุณได้ทุกๆโอกาสที่เราซื้อข้าวซื้อของที่เราซื้อของอยู่ของใช้ที่เราทำอะไรต่างๆเราจะขอบคุณเพราะสิ่งนี้ให้โอกาสเรา